เร่งช่วยชาวไร่อ้อย ราคาอ้อย เก้าร้อย บาทต่อตัน ราคาน้ำตาลโลกลดลงต่อเนื่อง ต้นทุนการปลูก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด บาทต่อตัน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยภายหลังราคาน้ำตาลในตลาดโลกลดลงต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถขึ้นราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานได้สำหรับฤดูการผลิตอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ต้นทุนการปลูกอ้อยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด บาทต่อตัน แต่คาดว่าราคาขายอ้อยเฉลี่ยเหลือเพียง เก้าร้อย บาทต่อตัน และเกษตรกรยังต้องรับภาระต้นทุนเพิ่ม จากการปฏิบัติตามมาตรการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ภาครัฐขอความร่วมมือในช่วงที่ผ่านมา กระทรวงอุตสาหกรรมเห็นว่ารัฐบาลจำเป็นต้องเร่งให้ความช่วยเหลือ โดยเตรียมเสนอแผนมาตรการช่วยเหลือเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ครม.ในเร็วๆนี้ โดยแนวทางดังกล่าวจะครอบคลุมทั้งด้านการเงินการส่งเสริมเทคโนโลยีและการสร้างแรงจูงใจให้ชาวไร่อ้อย เปลี่ยนผ่านสู่ระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับฤดูการหีบอ้อยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า คาดว่าจะมีอ้อยเข้าหีบประมาณ เก้าสิบสาม ล้านตัน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เนื่องจากฝนตกดีและกระจายตัวทั่วถึง แต่ราคาข้างต้นลดลงเหลือเฉลี่ย เก้าร้อย บาทต่อตัน จาก หนึ่งพันหกสิบ บาทในปีก่อนหน้า สน.ได้กำหนด หก มาตรการหลักลดการเผาอ้อยและแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า มุ่งเป้าหมายอ้อยไฟไหม้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในฤดูการผลิตอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ได้แก่ หนึ่ง การบังคับใช้กฎหมายจำกัดอ้อยเผาไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฤดูและหยุดรับอ้อยช่วง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สี่ มกราคม สอง สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำปีละ สองพัน ล้านบาท รวม หกพัน ล้านบาท เพื่อจัดหาเครื่องจักรกลเกษตร สาม มาตรการเงินอุดหนุนจูงใจเกษตรกรที่ส่งอ้อยสดสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ สร้างมูลค่าเพิ่มจากใบและยอดอ้อยผ่านโรงไฟฟ้าชีวมวล ห้า รณรงค์สร้างความตระหนักรู้และให้ประชาชนร่วมแจ้งการเผาอ้อยผ่านแอป Traffy Fondue จัดตั้งวอลลุ่มติดตามข้อมูลรายวันและประเมินผลต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการผลักดัน ห้า ยุทธศาสตร์พัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่ ด้านสิ่งแวดล้อม ผลักดันการผลิตน้ำตาลสีเขียวหรือ Green Sugar และอ้อยสดปลอดเผา หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านเครื่องจักรกล สนับสนุนสินเชื่อและสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ ส่งเสริม Smart Farming ด้านเทคโนโลยีใช้นวัตกรรมติดตามจุดความร้อนหรือ Hotspot และบริหารจัดการข้อมูลแบบเรียลไทม์ด้านประสิทธิภาพการผลิต เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนด้วยพันธุ์อ้อยและการจัดการปัจจัยการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ด้านความเป็นธรรม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเกษตรกรโรงงานน้ำตาลทรายและภาครัฐเพื่อสร้างระบบที่เป็นธรรมและยั่งยืนนั่นเอง หากมีข่าวสารความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมทางเราจะติดตามข่าวสารให้รับทราบกันต่อไปครับ
สรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรบ้างฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กประ